เริ่มค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอสวัสดีอีกทีนึงให้พีพีเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยกินกาแฟรอ มาค่ะทุกคน เข้ามาแลหน่อยที่ทำไรกันโย วันนี้วันหยุดไหมเอ้า กินกาแฟรอเลย <laughs> ฝันเรื่อง <laughs> มาเร็วทุกคน เซอร์ไพรส์ไม่บอกไว้เลย ให้เข้ามาแลกันก่อน <laughs> นิสัยไม่ดีเลยเนาะเด็กนี่ <coughs> มาเร็วใครเข้ามาแล้วนุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ไม่หยุดว่ะ <laughs> ยังไม่หยุดเด้อ โอเคนุ้ยข้อสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอร่อยง่ายสไตล์วาวาเออวันนี้มา วันนี้เมนูไล่ล้าวลุนลุนให้รุนมีไล่กินหน้าวันนี้โอเคทุกคนค่ะ มาจ้า เต้เด้หนุ่ยซื้อไก่ป๊อปมาทอดเองพี่เออ ไม่ใช่แค่นี้แน่นอน ระดับหนุ่ยมาแล้วไม่ใช่แค่นี้แน่นอนมาตาเออได้แค่นี้หนุ่ยซื้อมาสองทุ่งนะ ต่อไป ก็มีเต้เด้เครื่องเคียงเห็นไหม น้ำจิ้มทำไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่แอน ข้าวคั่วคั่วเองกันเอาตะ เอากับนุยแล้ววันนี้ นี่นะคะมาหนุยจะใส่ข้าวคั่วลงไปหนุยไม่ใส่ไปในน้ำจิ้มเลยเพราะว่าได้รู้ไหมเพราะว่ามันอีพอง เวลากินพองๆมันพองข้นนะนะ <laughs> รู้สึกไหมใครเป็นมนุยบ้าง มาตามาตาเฮ มาทำกับข้าวไปด้วยกันเออใส่ข้าวคั่วเยอะๆเบาะเลย มา โรยหอมไป โรยไปเลย โรยพันนีไปเลยใครเข้ามาแล้วในฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนมาหิ้วตามหน่อยกันนะ มาตามาตาเออเอา หอมเซ็ตผักชีอุ้ยไม่ใช่แล้วใส่ลูกเขือก่อน ใส่ลูกเขือลงไป ใส่ลูกเขือลงไป เอาไม่เต็มจาน ใส่ผักชีฟุบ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 เอาจุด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 เออทำเองให้มันรวยไว้ร่อยไม่ร่อยเออเอาละ <laughs> ใส่หลีปีต่อไปใส่หลีปีสดกันเออให้มันแพทให้ตายไปเลยวันนี้ฟุบไอ้ลุนาวว่างสวยๆกรุบกรีบหน้าเออทำว้าวกินไม่ได้หรอกพันนี้ทำว้าให้มันดูสวยๆเอาสวยไปไม่ได้มันชิดกันแรงนี่พันนี้เลยเอาให้มันแลสวยๆฮิตเอาส้มนาวชึบน่ากินไหม <laughs> น่ากินไหมน่ากินมากค่ะน้องว่าเออ <laughs> ต่อไปเลยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของนุ้ยก็คือใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใส่พริกป่นกันนะคะทุกคนราดไปเลยราดไปเลยเอาให้จุใจราดไปเลยพี่เออนุ้ยว่าน้ำจิ้มหน่อยไปไหมอ่ะแล่เร็วไอ้ยะไอ้ยะลังกา <laughs> เอาตาเดี๋ยวพอก่อนน่ากินไหม <laughs> ขอเสียงคนอยากกินเฮ็ดที่เดี๋ยวอย่างที่อย่างที่สองขอตักให้ตากองฮิตนะคะตากองหนังฟาวแลอยู่แบบอย่างห่างๆอย่างห่วงๆเพราะว่าอยากกินกันเออเอาไว้อันนี้ให้ตากองฮิตน่ากินมากขอเสียงคนที่อยากกินฮิตเร็วเดี๋ยวนะนี่ขอตักให้ตากองก่อนเราต้องแบ่งกันกิน <laughs> เดี๋ยวตากองไม่ท่ายให้หนุ่ยมาตาตากองมาเอาตาเดี๋ยวให้ตากองฮิตเดียวพอ <laughs> กินได้เออกินได้เยพี่ <laughs> ให้อย่าทำซะเสียเซลเลยกินได้ไหมวะ <laughs> มันกินได้เอาตะกองเอาไปฮิตเดียวก่อนนะเพราะว่าที่เรื่องมันเป็นของเรา <laughs> ดีจ้าคนสวยน่ากินจังส่งมาทางนี้ด่วนๆมาเร็วผีกาลเกตหนูขอกินข้าวที่นะคะหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าทำนู่นทำนี่อยู่วันนี้ใส่ข้าวลงไปฮิตหนึ่งรองทองสักฮิต เออว่างอีได้กิน อ่ะคนดูไปหมดแล้วนุ้ยว่างอีได้กิน มาจ้ายำเองเลยกับนี่เลยมา เอาคำนี้ให้ทุกคน อืม อืม แมวตัวไม่เอา อืม อร่อย อืม <laughs> เดี๋ยวมากินเพื่อกันมาไหม อืม ซื้อไก่มาสองถุง ปกติชอบกินที่ร้านใช่ไหม แต่วันนี้ทำเองเลย อืม อืม ข้าวคั่วอยู่ข้างบน อืม ตั้งไป ร่อย เดี๋ยวแต่กล้อง confirm ให้ทีร่อยไหม อืม ใส่พริกพอ มันหอม อืม ร่อยจริงไม่ได้ขี้ฮอก เดี๋ยววันนี้ให้ไป มีฉีดวัคซีนด้วยไหมบ่าย ได้ไหม พันนี้เลยคำเติบๆเลย อาปากตะผี อือหือ อือหือ จมข้าวจมข้าว ร่อยจัง มัน มันหอมข้าวคั่ว พอเราคั่วเองเนาะแล้วน้ำจิ้มมันเผ็ด เมนูนี้แนะนำเลยให้ไปทำ พี่พี่นั่งอยู่ไม่คอมเมนต์นอน สงสัยหิว อืม ลองอมลูกนาวสิ อ้าว เปรี้ยว เดี๋ยวแดงออก <laughs> คุณแฟนเท่าว่ากินได้แล้ว ยำไก่แซ่บฝีมือเราเอง ซื้อไก่ป๊อปมาทอดเอง คั่วข้าวเอง พร้อม แบบอื่น ทอดไก่เกือบไหม้ <laughs> อืม เพียนบอกทำงานอยู่ค่ะ <laughs> ทำไมชอบทรมานพี่แอนตอนทำงาน อือหือ อร่อย หอมข้าวคั่ว ขอกินบ้างที่เหนื่อย อะปอน อยากว่าฉีดยาคลายขึ้น อืม เอา ชำนาว ไอ้ เปรี้ยว ตากล้องขดข้าวไม่หยุดเลย <laughs> พี่แซนบอกเอ้ยพี่แซนบอก คุณแซนบอกบอก ได้เครื่องไม้แฟนตัวยง ด้วย <laughs> ไอ้ยะ อร่อยจังอ่ะอยากให้ทุกคนได้กินกันน่ะ อร่อยจริงๆ อืม อืม ทำไม ใช่เลย ครับครับ คิดถึงพี่แอนเลยพี่แอนชอบกินอะไรแบบ ข้าวไม่หยุดเลยจ้ะ ไม่พร้อมแล้วจ้ะ คันถ้าพร้อมแล้วมันลำบากมาก ไม่พร้อมแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปไปกินหน่อย จะมุ้ยอย่างเงี้ย เหนื่อย นะจะบอกว่า ซื้อไก่ ไก่ป๊อปของซีพีมาช่องทุ่ง ทุ่งละหกสิบเก้าบาท ลูกเครือเลื่อยยู่ผักชีเลื่อยยู่ห้อมหนึ่งอุยเม พริกไม่มีโซบลงทุนแค่ ร้อย ร้อยสามสิบแปดไหมอืมหกสิบเก้าบาท ช่องทุ่งแค่นั้น เอาของที่ที่มีเลย ติ้งเลยเชื่อว่าบ้านทุกคนก็มี เมนูนี้ควรทำกินแต่ว่านี่บอกก่อนนะข้าวควรคั่วเองห้อม คั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆคนค่อยๆคนนะ แล้วเอามาตำ อืม อืม ให้ดูคนดูเหรอ อืม ให้คนดูเหรอ ให้ดู เอ้า อาปาก อาปากคนที่เหนื่อย นี่นะใช่ปะเนี่ย อือหือ เปรี้ยว อืม มีใครเปรี้ยวปากตามเลยมา <laughs> มาจนว่ากิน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 ไม่คุยกับใครเลยเหนื่อย หิวข้าว น้องหิวข้าว น้องหิวข้าวเพียง ทำหนาวไม่ได้แต่งอย่างเดียว เอามากินกัน มาแล้วค่อยเหนื่อยข้าว อืม <laughs> ร้อยแม่จากกอง confirm ให้เขาทีนะไม่ร้อยก็บอกไม่ร้อย ตอบแม่เขาไม่ได้ยิน ฮะ ไม่ได้บังคับ ร้อยหรือไม่ร้อย มันเข้ากันเนาะ พูดเรื่อง ไก่ป๊อปอ่ะ เราทอดจนกรอบเลย อืม อืม กินอร่อยเหรอ อร่อย อือ อืม ทุกวันนี้นะ ทำงานมาลงห้องกินหมด ในวันนี้อิ่มแล้วนะ มันเยอะด้วยแล้วเนาะหนังใส่ไปสองถุงอ่ะ ไก่ป๊อป อร่อยง่ายสไตล์วาวา อ๋อ น้ำจิ้มอ่ะ หน่วยตำรากผักชี พริก กระเทียม เข้าด้วยกัน ให้ส้มนาว ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ให้น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใช้ผงชูรส ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึง น้ำต้มซุปอ่ะ คลุกคลุกคลุกใส่ใส่พริกป่นเลย เออใช่เออเออใช่ ว่าจะไปซื้อกระหอยของ เออร้อยไม้รีวิวไว้กันนะ เด็กวันก่อนไปซื้อไอ้นั้น ไปซื้อโอเอล แล้วเห็นกระทอนส่งเครื่องตรงนั้นแต่ว่าอีท่ามกันว่าร้อยไหม เขาดูกันตรงที่ว่าว่าชอบกินโอเอล เคยเจอ รู้ได้พูว่าว่าว่าชอบกินโอเอลตรงนั้น จะบอกว่า เล็งอยู่กระทอนส่งเครื่องเอา เพราะไม่ได้บอกกันนะ อีได้ไปซื้อกิน เคี่ยวดังฟังชัดอร่อยแน่นอน <laughs> พี่เชนชันบอก ร้อยค่ะพี่ทำเอง น้ำจิ้มนี่บอกเลยเด็ด แล้วปกติเวลาเราซื้อคนอื่นใช่ไหมเขาขลุกขลุกขลุกมา ว่างอีถึงบ้านพองหมด อันนี้หนุ่ยขลุกเล็กเดียวเลยขลุกโชว์เลย <laughs> เขาบอกอยู่แล้วบอกอยู่วะ เคยเจอ แต่ไม่ทักเพราะมากับเพื่อนไง บอกกันนะกระถอนส่งเครื่องร้อยไหม อุ้ย ถึงกับตกใจเลยมา
ใครมาเปิด
นุยแล เพื่อนไม่เอาไม่ใช่ เล่นเองชงตัวเองเอง เอา คำสุดท้ายส่งผีผีไปก่อนนุยอิ่มแล้ว
พอเจอต้องยิ้มเลย
เออ <laughs> แสดงว่าเขาว่าต้องว่าเรา ขี้เล่จังนะ อืม เดี๋ยว โอเคค่ะทุกคน นุ้ยขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่ยคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดติดตามเพจหนุ่ยกันนะคะ เพจอร่อยง่ายสไตล์วาวา แล้วก็ช่อง YouTube อร่อยง่ายสไตล์วาวา ต่อเช้ามากับเมนูไร่มาลุนกันนะคะ <laughs> โอเค ขอตัวไปก่อน <laughs> บ๊ายบาย